ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสถานประกอบการสถานบริการบันเทิงสามารถเปิดได้ปกติในช่วงสงกรานต์พร้อมกำชับให้บริการต้องอยู่ในมาตรการอย่างเข้มงวด วันที่ 10 เมษายน 2564 เวลา 20 นาฬิกานายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมและการจัดระเบียบสังคมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 ณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคราผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนายสนองดลประสิทธิ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า จังหวัดร้อยเอ็ดได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจสถานบริการให้สถานบริการสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติเพราะจังหวัดร้อยเอ็ดถือว่ายังไม่มีการระบาดของโควิด -19 อย่างรุนแรงราชการยังให้โอกาสผู้ประกอบการเปิดสถานบริการอยู่โดยทางจังหวัดได้เรียกประชุมเจ้าของสถานบริการกำชับในเรื่องของการจำหน่ายสุราในช่วงเทศกาลสงกรานต์และการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ให้สถานบริการทุกแห่งต้องเข้มงวดช่วยกันอยู่ในมาตรการของจังหวัดอย่างเคร่งครัด
มา ตรวจเยี่ยมนะครับ ให้กำลังใจสถานบริการต่างๆ เพราะว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเราเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นจังหวัดที่ยังมีการระบาดไม่รุนแรงนะครับ โดยทางราชการก็เราก็ยังให้มีการ เปิดสถานบริการอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางจังหวัดก็ได้เชิญ ผู้ประกอบการสถานบริการและ ที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการไปประชุมทำความเข้าใจ เกี่ยวกับมาตรการในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่ง ก็จะเน้นเรื่องของ การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะ การจำหน่ายสุรานะครับไม่จำหน่ายให้กับ ผู้ที่เมาจนครองสติไม่อยู่นะครับหรือเด็กเยาวชนที่ต่ำกว่า 20 ปี นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีการระบาดของโควิดระลอกใหม่ขึ้นมา แม้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเราจะ ยังเปิดอยู่แต่ว่าเราก็ได้ กำหนดมาตรการเข้มงวดให้กับสถานบริการทุกแห่งต้องช่วยกันนะครับอย่างวันนี้นะครับเราก็มา ก็พบว่าเขาก็มีการปรับปรุงมีการเว้นระยะห่างมีการ ทำความสะอาดนะโต๊ะนะก็ใช้ได้ ก็ให้กำลังใจผู้ประกอบการ ว่าหากเรายังสามารถที่จะควบคุม การแพร่ระบาดให้อยู่ในลักษณะที่ควบคุมได้ เชื่อมั่นว่า ก็คงอาจจะยังไม่ปิดสถานบริการนะครับก็เห็นใจนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี จังหวัดร้อยเอ็ดเรายังเปิดโอกาสให้ทาง พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่จังหวัดอยู่นะครับ แต่ก็ ให้ ช่วยกันควบคุมนะครับ โดยเจ้าพนักงานสาธารณสุข แล้วก็ทางอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็รพสตนะครับ ได้เอ็กซเรย์ดู ผู้ที่มาจากนอกจังหวัด นะครับ มีการคัดกรอง มีการสอบสวนดูหากว่ามีอาชีพหรือ อยู่ในขอบข่ายที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็จะให้ แนะนำให้เขากักตัวอยู่ที่บ้านนะไม่ไปร่วมกิจกรรมที่มีลักษณะแออัดต่อไปนะครับ ก็เชื่อว่า จังหวัดร้อยเอ็ดเราน่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
จากการออกตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ ได้บูรณาการหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย ที่ทำการปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดมณฑลทหารบกที่ 27 กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในร้อยเอ็ดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดสรรพสามิตพื้นที่ร้อยเอ็ดสำนักงานและสวัสดิการคุ้มครองแรงงานร้อยเอ็ดสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดสมาคมกู้ภัยอโศกและสมาคมกู้ภัยนครสาเกตรวมทั้งสิ้น 150 นาย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน